ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวคือจิต ถ้าเราเข้าใจไอ้ความจริงข้อนี้มากเท่าไรเราจะรู้เรื่องพุทธศาสนา และการปฏิบัติ มากเท่านั้น ต้องกระทำจนกระทั่งว่ายิ่งกว่าหลับตาเห็น ว่าทุกสิ่งขึ้นอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวคือจิต ถ้าจะเข้าใจพุทธศาสนาต้องเข้าใจว่าชีวิตนี่เหมือนกับสิ่งที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา จิตเกิดเป็นขณะขณะขณะอยู่ แล้วก็มีขณะที่ดับอยู่ ท่าน element ของความดับนี่มันก็มีอยู่ตลอดเวลา เมื่อใด จิตไม่ได้ทำหน้าที่ของจิตนะ เพราะนั้นถือว่ามันดับอยู่ เมื่อตาไม่ได้เห็นรูปไม่ได้เกิดอาการเหล่านี้มันเหมือนกับดับอยู่ แล้วเดี๋ยวมันก็เกิดมาอีกเดี๋ยวมันก็ดับอีกเดี๋ยวมันเกิดอีกดับอีกนี่คือตัว ไอ้สิ่งที่เรียกว่าชีวิต ปัญหาทั้งหมดมันจึงรวม อยู่ที่สิ่งสิ่งเดียวคือจิต เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้เรื่องจิต และหลักพื้นฐานของจิตเนี่ย มันเกิดต่อเมื่ออย่างนี้เสมอเนี่ยเนี่ยคือหลักพื้นฐานที่ถ้าไม่เข้าใจแล้วจะไม่เข้าใจพุทธศาสนา และถ้าเข้าใจอันนี้ผิด แล้วจะเข้าใจพุทธศาสนาผิด นักเขียนฝรั่งโดยมากเข้าใจเรื่องนี้ผิด ก็เขียนพุทธศาสนาผิด โดยเฉพาะเรื่องปฏิจจสมุปบาท เรื่องกรรมะ and rebirth นั่นแหละฝรั่งเขียนผิดๆทั้งนั้นไม่ถูกตามหลักของพุทธศาสนา กลายเป็นมีตัวตนอย่างศาสนาฮินดูหรืออะไรไป ถ้าเป็นอย่างพุทธศาสนาต้องไม่มีตัวตนอย่างนี้เนี่ยคือว่าตากับรูป ทำให้เกิดการเห็นทางตา การเห็นทางตานี่เรียกว่า contact หรือผัสสะนี่ ระหว่างของสามสิ่งนี้ แล้วก็เกิดเวทนาหรือ feeling เกิด concept เป็น desire attachment ที่เรียกว่าตัณหาอุปาทานนี่คือเกิดแหละตรงนี้คือเกิด รูปกับอรูป ทำหน้าที่ด้วยกันและเกิด เป็นตัวคนเป็น egoistic conception อะไรขึ้นมาทีนี้ เป็น egoism มีตัวกูมีของกูที่นี่ และอย่างนี้จะต้องมีความทุกข์ ก็มีความคิดไปด้วยความอยาก คือตัณหายึดมั่นโดยอุปาทานต้องมีความทุกข์นี่จิตมันเดินมาผิดในทางที่จะเป็นทุกข์ เพราะมันเกิดมามันไม่รู้